สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี ตอนที่สิบหก ตอนสินสมุทรพบศรีสุวรรณ คลิปที่สองให้ทุกคนได้ฟัง และฟังได้เลยนะครับ จะกล่าวฝ่ายนายด่านบ้านปากอ่าว แต่ครั้งคราว พราหมณ์มาอยู่อาศัย ขั้นศรีสุวรรณนั่นผ่านพระเวียงชัย จึงตั้งให้ตาเท่า เป็นเจ้าพระยา ได้เสียดขาดราชการด่านสมุทร เป็น สุขสุดสมคะเนอยู่เคหา มีเมียสาวเรายี่สิบล้วนโสภา ทั้งหมวดหน้านั่นให้หัดมโหรี คืนวันนั้นบันดาล ให้ล้านร้อน หิวหาวนอนนั่งเหงาบนเก้าอี้ ร้องเรียกเหล่าเมียน้อยออกซ้อยดี ให้ดีดสีกลับเพลงวังเวียงใจ พอได้ยินเสียงปืนดังขึ้นคลึก อกทึกทั้งชลาสุธาไหว ในเที่ยงคืนตื่นเรียกกัน เพียกไป ตานายใหญ่ลงมายัง ฝั่งคงคา ให้ตีกองร้องเร่งทหารลาบ มาสมทบถือพื้นแต่ปืนผา ลวงเรือน้อย ร้อยยี่สิบรีบออกมา พอเพราสุริฉาย ขึ้นพลายพลัน เห็นพวกพ้องกองตะเวนเกียนสมุทรสปยุทธยิงรับกลับกำปั่น ยิงแย่งปืน เป็นปีกาประดากัน ทุกลำ ลำลั่นโห่ร้อง เป็นโกลา ถูกเลือแขกแตกปลุทะลุล่ม พวกโจรจมน้ำม้วยโดยมัจฉา หัดสเกน เห็นว่าน้อยก็ถอยมา ชาวพาลา บุก ลบลุกบุก ทุกที พอกลองกลางข้างจน มาถึงพร้อม เข้าลุกล้อมลุกพุ่งชาวกรุงศรี ปืนกำปั่นลั่นลำละสามที เรือบุรี ยับย่อยทั้งร้อยลำที่เหลือนั่นหันกลับไม่รับลบ จนตลบแล่นไปไล่ถลำ พันละวันกันเข้า อ่าวปากน้ำ พวกโจรซ้ำยิงตายทลายพัง นายด่านไปไล่คนขึ้นบนป้อม สะพรั่งพร้อมโยธาทั้งหน้าหลัง โจรเห็นไล่ใกล้ตลิ่งยิงประดัง เสียงตึงตังตูมสนั่น ดังคลั่นคลืน พอข้างหลังอังกุลาก็มาถึง สั่งให้ขึงตารางเหล็ก ลำละผืน พอคุมลำกำปั่นกันลูกปืน ทหารยืนตามช่องค่อยมองยิง พอลมแปรเข้าฝั่งอังกุลา ให้โยธาเทียบสำเภาเข้าตลิ่ง เข้าข้างด่านให้ทหาร เอาหินทิ้ง พวกโจรยิงปืนปีนตีนกำแพง พวกบนป้อมล้อมตะกั่วขั้วทรายสาด จนถึงฟาด ฟันกันด้วยขันแข็ง ปืนฝรั่งอังกฤษติดจะแรง กิ่งกำแพงด่านพัง เสียงดังคลืน ชาวด่านแตกแยกย้ายทั้งนายไพร่ พวกโจรไล่ฟันฟาด ลาดดาดดื่น บ้างเก็บป่วยปวดกระดูกถูกลูกปืน พากันตื่นแตกพลัดกระจัดกระจาย เสียงชาวบ้านลั่นตลาดกีดกาดร้อง มีเข้าของแขกลิบเอาชิบหาย แต่ตาเท่าเจ้าพระยา พาท่านยาย ลงเพียพลายพลุ่ยมายังธานี ทั้งชายหญิงทิ้งบ้านสถานถิ่น กลัวภัยลินเรียบมุ่งมากรุงศรี พอมืดมนสนธยาในราตรี พวกโจรตีด่านได้ พอใกล้พบ เข้าเรียบทรัพย์จับคนบนตลิ่ง เห็นผู้หญิงอยากได้ไล่ตลบ แล้วขนเอาเคล้าเกลือลงเรือรบ แล้วเรียบครบเครื่องสัตตราบรรดามี ให้ไปส่งลงลำกำปั้นใหญ่ แล้วสั่งให้ทูลฉลองทั้งสองสี จะโปรดเกล้าเอาเสบียงแต่เพียงนี้ หรือจะตีบ้านเมือง เนื่องขึ้นไป พวกนาย รองรับสั่งอังกุลา รีบออกมาถึงลำกำปั่นใหญ่ จึงทูลความตามจริงเหมือนชิงชัย เข้าตีได้ปากน้ำที่สำคัญ ฝ่ายนี้ บัดนั้น ฝ่ายนายฝรั่งอังกุลา ยังตรวจตาเตรียมพระหน พลละขัน รักษาค่ายขึ้นป้อมอยู่พร้อมกัน จะผ่อนผันโปรดปรานประการใด หนอนลินยินดี เป็นที่ยิ่ง เข้าวอนวิ่งมารดาอัจฉาใส แต่เกิดมาข้าไม่เคยเห็นกรุงไกล จะลาไป ชมประเทศเขตนคร นางชมยงสงสารกุมารน้อย ประคองค่อย รูปหลังแล้วสั่งสอน ถึงมีชัยได้ด่านเป็นการร้อน ชาวนครเขาก็คงจะสงคราม พ่อจงไปให้ทัพกลับเสียเถิด จะให้เกิดตีเตือนเป็นเสี้ยนหนาม มัวทำศึกตรึกตาจะซ่าความ จะได้ตามพระบิดาเที่ยวหากัน แล้วโฉมยงสั่งสอนสินสมุทร ทรงเครื่องยุทธอย่างสัตรา รัดกสัน ใส่เสื้อเกราะพวกผ้า เช็ดหน้าพลัน เน็บกั้นยันกรีดเล็กเลือดเหล็กดี ถือดาบด้ำคล่ำคลองของฝรั่ง ถวายบังคมลามาลสี ลงเรือเร็วรีบมาในราตรี ประทับที่ ฝั่งสมุทร ให้จุดครบ กุมาลาพลาพล ขึ้นบนป้อม สะพรั่งพร้อมพลขัน เข้าบรรจบ อังกุลาพลานายทหารรบ มานอบนบ นอนาถ ราตา พระลดลงพระลดองค์ลงนั่งบนเก้าอี้ ให้คิด ที่จะทำศึกและปรึกษา เราจะตีลมจักรนักลา อังกุลาท่านจะเห็นเป็นอย่างไร ฝ่ายพลังบางคมนอกษัตริย์ จึงทูลทัด ด้วยปัญญาอัจฉาใส ข้าหักด่านวันนี้จนมีชัย พลละไกหิวโหย ลอยกำลัง คอยดูที่ฝีมือชาวเมืองก่อน จึงผันผ่อนเพทุบาย ต่อภายหลัง มาลบเราเราจึงตีให้แตกพัง แล้วลุกไล่ ให้กระทั่ง แล้วลุกไล่ ให้กระทั่งถึงกำแพง เวลารุ่งพรุ่งนี้คงมีทัพ เราคอยรับรบประจันให้ขันแข็ง วันนี้ให้ไพร่พลได้ผ่อนแรง จะได้แบ่ง ลบเขาชาวนคร นอกษัตริย์ตรัสตอบว่าชอบอยู่ ท่านรอบลู่การศึกช่วยฝึกสอน แล้วถามไถ่ในการจรานรอน ให้พักผ่อนโยธาในราตรี กล่าวถึงฝ่ายชายหญิงที่ทิ้งบ้าน วันละหมานหมายมุ่งมากรุงศรี จนเหนื่อย บอบหอบหืดเมื่อเต็มที บ้างหลบลี้ หลบตัวด้วยกลัวโจร บ้างเห็นเพื่อนเหมือนพวกแขกฝรั่ง ไม่เหลียวหลังเล่นโลดกระโดดโผน พวกผู้หญิง วิ่งฉุยลงลุยโคลน สะดุดโดนตอหลัก จนหักพลัง ฝ่ายตาเท่าเจ้าพระยาพาเมียหลวง ลงพลายจ้วง มาเต็มทีเดียวไม่เหลียวหลัง ยายเมียมี พุ้ยน้ำตามกำลัง มากระทั่ง ถึงกรุงพอรุ่งลาง ขึ้นตะวิ่ง ขึ้นตะลิ่งวิ่งตามกันสองเท่า สะดุดสะเดา โดนก้อนสิงขอนขวง ยายพยุงจูงตามาตามทาง หาขุนนางที่ตำแหน่งแก้งคดี เมื่อจวนค่ำกลำปั่นสักพันเศษ ล้วนแขกเทศ วิลินดากลาสี เข้าตีด่านด้านต่อ ก็เต็มที ต้องแตกหนีมายังลุ่ง ถึงกรุงไกล ฝ่ายขุนนางต่างตระหนกตกประหม่า จึงพามา พระหลวงรัฐจำรัดไข สั่งให้ท่านเท่านางทูลข้างใน ว่าทัพใหญ่ยกมาถึงธานี พวกเท่านางต่างวิ่งสะเลือกสลน ตรงขึ้นบนปรางมาศปราสาทสี ทูลผ่านเกล้าพบไตรว่าไพรี ออกมาตีปากน้ำ ค่ำคืนวาน พระสมยง ทรงฟัง ยังไม่แก้ง จับพระแสงเสด็จมายังหน้าศาล เสนาพร้อมน้อมปนดบทมาน ตานายด่านตัวสั่นลำพันทูล ทรง รบแขกแตกพังมาครั้งนี้ ควรชีวีข้าบาทจะขาดสูญ ขอพระองค์ ทรงพระอนุกูล แล้วกราบทูลตามจริงที่ชิงชัย ศรีสุวรรณ จันลง เฉลิมภพ ให้ปลารบร่อนจิตคิดสงสัย ถ้าอุเทนเกณฑ์มาหรือว่าใคร จำจะไป รับรองลองกำลัง จึงตัดสั่งเสนี ให้กรีทัพ ให้เสร็จสับ ซ้ายขวาทั้งหน้าหลัง เราจะไปลบแขกให้แตกพัง พระตัดสั่งเสร็จสับกลับมนเทียน ฝ่ายอำมาตย์ญาตรามาข้างนอก ทำหมายบอกส่งให้เสมือนเขียน ตามบัญชีมีไว้ในหอทะเบียน ใครขาดเคี่ยนเลี่ยงเอาเข้า เข้ากระบวน ให้พร้อมพังหลังหน้าทั้งขวาซ้าย ทั้งไพ่นายแน่นทาง กลางฉนวน แล้วผูกม้ากล้าลบเคยทำทวน ประดับล้วนเครื่องกินดา ทั้งม้าส่ง ฝ่ายพระจอมโมลีศรีสุวรรณ ขั้นสุริยันลุ่งเช้าเข้าสงสง แล้วทรงเครื่องเคยประจนนลนลง ขึ้นมาทรงพาที ให้ขี้คลาย ทหารแห่แลแล้ว ถืออาวุธ ปืนครบชุด หอกดาบกำชาบสาย ทั้งปืนล่อ ก็ให้หลามลาก ออกมากมาย ออกทางใต้เมืองมาริมสาคร ถึงทุ่งกว้าง ห่างป้อมยี่สิบเส้น พอเลยเห็นแขกฝรั่งนั่งสลอน ให้หยุดยั้งฟังการจรานรอน พลนิกร ตั้งปีกาหน้ากระดาน ฝ่ายพระหน่อสินสมุทร บดินทร์สินสมุทร ขึ้นยั่งหยุด อยู่บนป้อมพร้อมทหาร เห็นทัพบก ยกออก มาต้านทาน แสนทำลัน เลืองลื่นมายืนดู ล้วนธงทิวเขียวแดงแสงสลับ โยธาทัพ โหสลั่นสนั่นหู ถามฝรั่งอังกุลาว่าตราคู จะลบสู้คิดอ่านประการใด อังกุลาว่าศึกยังฮึกฮัก จะหานหักด้วยกำลังยังไม่ไหว ดูท่วงทีลี่พลสกลไกล เป็นทัพใหญ่อย่างกษัตริย์ขัตติยา ที่ยืนมาอยู่กลางกลาง พระกฏ มีเครื่องยศแห่แหนกันแน่นหนา เห็นทีเท้าเจ้าเมือง จะยกมา เรารักษาปล้อมค่ายไว้ให้ดี ถ้าแม่นเขาเข้าลบ จึงลบมั่ง ดูกำลังพบพุ่งชาวกรุงศรี ถ้าเพลียงพร่ำซ้ำเติมให้เต็มที สิงห์บุรีครอบครองเป็นของเรา บัดนี้ก็จะขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอให้กดติดตามให้ด้วย และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ